ปัจจุบันความต้องการบริโภคเนื้อสัตว์เริ่มมีมากขึ้น โดยเฉพาะเนื้อสุกร ซึ่งส่งผลกระทบกับหลายภาคส่วน ทำให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์เจนภพสว่างเมฆ จากศูนย์ Veterinary Stem Cell and Bioengineering Innovation Center คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เริ่มต้นการผลิตนวัตกรรมเนื้อสุกรเพาะเลี้ยงขึ้นมา เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์เจนภพ กล่าวถึงที่มาของการเริ่มต้นนวัตกรรมชิ้นนี้ว่า มาจากเรื่องของโอกาสทางเทคโนโลยีที่ต่างประเทศ เริ่มมีการเพาะเลี้ยงเนื้อสัตว์เทียมที่มากขึ้น ซึ่งศูนย์เองก็มีศักยภาพในการเพาะเลี้ยง จึงได้เริ่มต้นโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหาร และลดมลภาวะที่จะเกิดขึ้นไปด้วยกัน เนื่องจากฟาร์มสุกรต้องใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติ และมีการปล่อยของเสียที่มาจากการผลิต
ประเด็นในส่วนของสิ่งที่เราก็มีประโยชน์ก็คือหนึ่งเพื่อเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับ ปัจจุบันเราจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเรื่องของโรคระบาดในคนนะโควิด สิบเก้า หรือว่า โรคระบาดในสัตว์หลายโรคก็ตามเนี่ยมันกระทบมากต่อสายพานการผลิตอาหารณปัจจุบันนะครับ เราขาดทั้งทรัพยากรของคน เรื่องของตัวสัตว์เองก็ตามแล้วก็กระบวนการเลี้ยงก็ตามซึ่งตอนนี้ติดขัดมากครับ การที่เราพลิกมาทำนวัตกรรมเรื่องของอาหารทางเลือกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ culture meat เนี่ยจะเป็นการแก้ปัญหาตรงนี้โดยตรงคือเราไม่ต้องพึ่งพากระบวนการผลิตในฟาร์มละนะครับก็คือทำในห้องปฏิบัติการซึ่งไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโรคระบาดโรคติดต่ออะไรเลยเพราะว่าเป็นระบบปิดทั้งหมดนะครับ อีกเรื่องคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่สำคัญมากว่าในกระบวนการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราคงต้องยอมรับว่า มันจะมีเรื่องของของเสียหรือว่ามลภาวะเกิดขึ้นในระดับหนึ่งนะครับซึ่ง การใช้ culture meat เข้ามาช่วยปัญหาเนี่ยก็จะช่วยลดตรงนี้ไปได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว
นวัตกรรมชิ้นนี้เริ่มต้นมาจากกระบวนการทางพันธุวิศวกรรม ร่วมกับสเต็มเซลล์กับเซลล์ต้นกำเนิดที่ผลิตเป็นอวัยวะส่วนต่างๆ ทำให้เนื้อที่ถูกเพาะออกมามีความคล้ายกับเนื้อสัตว์จริงๆ ซึ่งจะเป็นการทำงานในห้องปฏิบัติการทั้งหมด โดยคุณสมบัติของเนื้อสุกรเพาะเลี้ยงนี้จะมีความใกล้เคียงกับของจริง และสามารถเติมแต่งสารอาหารที่ต้องการเข้าไปได้อีกด้วย และเนื้อสุกรเพาะเลี้ยงจะมีความสะอาดสามารถบริโภคได้
เราแค่เอามาประกอบร่าง ข้างนอกร่างกายแค่นั้นเองดังนั้น ตามหลักการเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกับเนื้อเนื้อจริงๆมากเลยครับแต่ว่ามีข้อดีคือว่าในกระบวนการเอามาทำข้างนอกเนี่ยเราสามารถที่จะเติมแต่งบางสิ่งที่มีประโยชน์ได้เช่น บางกลุ่มผู้บริโภคต้องการโปรตีนสูงต้องการสารอาหารบางอย่างสูงเราก็สามารถเติมเข้าไปได้นะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือว่า การเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องของโรคติดต่อนะครับหรือว่ากระบวนการผลิตที่จะทำให้เกิดมลภาวะของสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นอันนี้จะตัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็คุณภาพการผลิตเนี่ยจะ ค่อนข้างจะเทียบเท่ากับการผลิตยาเลยในเรื่องความสะอาดนะครับนั้นเรื่องของการสารตกค้างหรือความปลอดภัยเนี่ยก็คือมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์เจนภพกล่าวทิ้งท้ายว่าขณะนี้งานวิจัยยังคงเป็นต้นแบบเท่านั้นอยู่ระหว่างการพัฒนาร่วมกับบริษัทภาคเอกชนหากมีความคืบหน้าและเป็นผลสำเร็จเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของวงการงานวิจัยและนวัตกรรมไทย อรพันธ์เปี่ยมชูชาติถ่ายภาพนันทพงษ์ม่วงพินทีมข่าว Chula Radio Plus รายงานครับ